สวัสดีค่ะน้องๆ ที่น้องๆ เห็นวันนี้พี่คาเร็นล้อมรอบด้วยต้นไม้ใบไม้สวยงามแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่า On the Road วันนี้พี่คาเร็นอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์รวบรวมพันไม้ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะพันไม้ไทยและพันไม้ต่างประเทศด้วยค่ะ
และนอกจากจะเป็นศูนย์รวมพันไม้ชนิดต่างๆแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์อนุรักษ์และขยายพันธุ์พืช เป็นสถาบันทางการศึกษาวิจัย และเป็นศูนย์ข้อมูลด้านพืชที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนักท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะ
ถ้าน้องๆ อยากรู้ลึกรู้จริงเรื่องพืชและธรรมชาติที่เกี่ยวกับพืชพี่คาเร็นขอแนะนำให้มาที่นี่ก่อนเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติแห่งนี้ค่ะ ซึ่งข้างในจะมีนิทรรศการให้ความรู้อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ นักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องเริ่มต้นจากการตั้งคำถามก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่คาเร็นก็จะชวนน้องๆ เนี่ยไปค้นหาคำตอบของคำถามพวกนี้เลยอะค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พี่คาเร็นพร้อมแล้วค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ
คำถามก็มีอยู่ว่า ใครคือผู้บุกเบิกวงการพฤกษศาสตร์ของประเทศไทย ป่าอะไรเอ่ยเปลี่ยนสีได้ ราชินีแห่งไม้คือไม้ชนิดไหน ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือดอกอะไร เสื้อของต้นไม้คืออะไร น้องๆช่วยพี่คาเร็นจำคำถามด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปค้นหาคำตอบด้วยกันค่ะ เริ่มจากคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ใครคือผู้บุกเบิกวงการพฤกษศาสตร์ของประเทศไทย พี่คาเร็นเจอคำตอบแล้วค่ะ นั่นก็คือศาสตราจารย์ดร.เต็มสมิตินันท์ค่ะ นักพฤกษศาสตร์ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและต้นไม้ต่างๆค่ะ อยากเป็นนักพฤกษศาสตร์ต้องทำอย่างไร
ถ้าน้องๆ อยากเป็นนักพฤกษศาสตร์นะคะ น้องๆ ก็ต้องมีนิสัยเหล่านี้ค่ะ ต้องสังเกต จดจำ บันทึก และเรียนรู้ค่ะ
ป่าอะไรเอ่ยเปลี่ยนสีได้
ใบไม้เปลี่ยนสี อ๋อ มันก็คือคำตอบของป่าเปลี่ยนสีได้ไงคะน้องๆ ซึ่งก็คือป่าเต็งรังนั่นเองค่ะ น้องๆ ดูสิคะว่าตอนฤดูฝนนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกันยายนเนี่ยใบไม้ก็จะมีสีเขียวอะค่ะ พอเริ่มฤดูแล้งหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะใบไม้ก็จะออกเป็นเหลืองๆส้มๆอะค่ะ แล้วก็พอหน้าร้อนนะคะ ก็จะเกิดไฟป่าก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ
ราชินีแห่งไม้คือไม้ชนิดไหน
ราชินีแห่งไม้ก็คือไม้สักทองนั่นเองค่ะน้องๆ ซึ่งไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลก และทนทานต่อการกัดแทะของมดปลวกมากด้วยค่ะ เพราะไม้สักมีสารที่ชื่อว่าเทคโทวิโนนซึ่งเป็นพิษต่อปลวก มอด และเชื้อราด้วยค่ะ
ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือดอกอะไร
ก็คือดอกบัวผุดนั่นเองอะค่ะน้องๆ โห น้องๆคิดดูสิคะว่าถ้ามันบานเต็มที่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะคะ 60-70 เซนติเมตรค่ะ และหนัก 10 กิโลเชียวค่ะ
เสื้อของต้นไม้คืออะไร
น้องๆเคยเห็นต้นไม้ใส่เสื้อหรือเปล่าคะ แหม เสื้อที่พี่คาเร็นพูดถึงก็คือมอสและไลเคนนั่นเองค่ะ
มอสและไลเคนจะคลุมลำต้นของต้นพืชในป่าดิบเขาระดับสูง มองแล้วเหมือนต้นไม้ใส่เสื้อคลุมสีเขียวเลยใช่ไหมคะ
น้องๆ เห็นไหมคะว่าการที่เราเป็นคนที่ช่างสังเกตและตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมแล้ว ยังจะทำให้เราเป็นคนที่กล้าคิด กล้าพูดและกล้าแสดงออกอีกด้วยค่ะ ล้อเล่นค่ะน้องๆ อันนี้คือพื้นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เองค่ะ น้องๆ เคยสงสัยไหมคะว่าในป่าที่เกิดไฟป่าทุกปีเนี่ยพืชชนิดต่างๆเขาสามารถมีชีวิตรอดได้ยังไงอะคะ ก็เพราะว่าในป่าเต็งรังนะคะ พืชบางชนิดนะคะเขาก็จะมีเปลือกที่หนา แล้วก็ด้านนอกที่แข็งเพื่อที่จะปกป้องเนื้อเยื่อ มันจะได้เจริญเติบโตต่อไปได้อะค่ะ แล้วก็จะมีเมล็ดบางชนิดนะคะ ที่เขาจะมีเปลือกที่แข็งเพื่อที่จะปกป้องตัวเองจากความร้อนนะคะ น้องๆ คะ ขนาดต้นไม้และพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ และยังสามารถปรับตัวได้เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆ ถ้าเจอปัญหาอะไรก็อย่าท้อนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เราต้องสู้ค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
คำศัพท์ประจำวันนี้ botanist นักพฤกษศาสตร์ forest ป่า teak ต้นสัก magnifying glass แว่นขยาย